สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปิ๊กเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปิ๊กก็ขอมาพูดถึงเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการขายนะคะ การขายออนไลน์นะคะ โพสต์ขายไม่มีคนกดไลค์ นะคะ ไลฟ์สดไม่มีคนดู ไม่มีคนคอมเมนต์ นะคะ เพิ่งเปิดเพจ นะคะ แต่ว่าไม่มีคนมองเห็น ไม่มีคนกดไลค์ ไม่มีคนติดตาม นะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ ต้องเกิดขึ้นกับสำหรับคนที่เพิ่งเปิดเพจใหม่ บางทีอาจจะเพื่อนใน Facebook น้อย ถ้าเกิดเรามีเพื่อนใน Facebook เยอะ กันแล้วก็เป็นเพื่อนที่นะคะ พร้อมที่จะสนับสนุนนะ ถ้าเกิดคุณจะขายของนะ ยกเว้นนะ กรณีนะ เพื่อนที่จะสนับสนุน นะคะ การขายของคุณเวลาคุณโพสต์ขาย นะ เพราะว่าเพื่อนบางคนที่อยู่ในเฟซอาจจะไม่ได้สนับสนุนการขายของของคุณ นะคะ การที่เราสร้างเพจมาเพจหนึ่งนะ โดยที่ตาสีตาสา โดยปกติเราอาจจะไม่ใช่คนที่โพสต์ขายของ หรือเราอาจจะไม่ไม่เคย มีความรู้หรืออะไรเลย แต่เราอยากจะทำ เพราะว่าคนอื่นทำ แล้วก็มาฟังคลิปแม่ปิ๊กหลายๆคลิป แล้วก็อยากจะทำ อยากจะเปิดเพจ อยากจะขายของ ด้วยความอยากขายของคุณ ให้คุณถามตัวเองกลับไปก่อนว่า สิ่งที่คุณอยากจะขาย สิ่งที่คุณอยากจะทำ เป็นเพราะว่าคุณทำตามกระแส คุณทำตาม คนอื่นที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จ หรือว่าคุณทำเพื่อที่ จะให้ตัวเองอยู่รอด หรือทำเพราะว่าใจอยากจะทำ แล้วก็รักที่จะทำจริงๆ ถ้าเกิดคุณรักที่จะทำจริงๆ คุณจะต้องทำได้ดี นะคะ แล้วก็จะไม่มีข้อแม้อะไรเลย ที่จะมาพัฒนาสิ่งที่คุณจะทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นขึ้นไปอีกนะคะ หนึ่งเลยการสร้างเพจ อันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงก่อนนะคะ ให้คุณเข้าใจในหลักนี้ก่อนว่า การเปิดเพจคือการสร้างเพจ เพจที่เราจะมาใช้เกี่ยวกับเรื่องการขายของ เกี่ยวกับการโพสต์สินค้าที่เรามีนำเสนอสินค้า และการที่จะให้คนเข้ามาติดตาม คุณคิดว่าสินค้าของคุณแตกต่างจากคนอื่นยังไง คุณคิดว่าสินค้าของคุณราคาโดนใจพอที่จะให้คนเข้ามาติดตามหรือเปล่า สินค้าของคุณมันผ่านสายตาใครบ้าง นะคะ พอเราสมัครเพจครั้งแรกให้เราแชร์เพจออกมา ที่หน้าเฟซ แล้วก็นำเสนอให้เพื่อนๆเข้าไปติดตามได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณโพสต์ คุณขายอะไร สมมติว่าคุณขายแสก ก็ให้คุณไล่โพสต์เลยนะคะ หามุมสวยๆนะนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าที่ที่เขาจะเข้ามามากดไลค์ให้คุณเนี่ย ให้เขารู้สึกว่า เขาไม่เสียนิ้วที่จะกดไลค์ให้ เออ มันสวยนะ ภาพมันต้องดึงก่อน แต่การกดไลค์นะ ไม่ได้บอกว่าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อนะ นะคะ แต่การกดไลค์คือการถูกใจหนึ่งละ เราเก็บสแปร์ไว้ก่อน เพื่อที่อนาคตเผื่อว่าลูกค้าคนนี้ เผื่อจะเป็นลูกค้าเราในเวลาต่อมา อย่าเพิ่งคิดอยากจะขายและขายได้ อย่าคิดว่าคุณโพสต์ปุ๊บคุณจะขายได้เลย อย่าคิดแบบนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดแบบนี้นะ คุณจะไม่ได้นะ เพราะว่าคุณแบบเป้าหมายคุณมันมันมัน มันเล็งไปที่เงินแล้ว นะคะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใจเรารักเราอยากจะทำแล้ว นะคะแล้วโพสต์เยอะๆก่อน โพสต์นำเสนอโพสต์ในมุมต่างๆโพสต์ในอิริยาบถต่างๆหรืออาจจะถ้าเกิดคุณตัวเล็กคุณขายแสกมินิคุณขายแสกลำลองคุณก็ใส่ใส่แล้วก็โพสต์ขายตีวิวสวยๆ หน้าชัดหลังเบลอก็ได้กล้องเดี๋ยวนี้ทำได้หลายอย่าง แล้วก็โพสต์ขายนำเสนอนำเสนอในลักษณะให้ลูกค้าเข้ามาคุยมากกว่าที่นำเสนอขาย แล้วก็โพสต์ไปเรื่อยเลยค่ะ ถ้าเกิดเพิ่งจะเปิดเพจคุณจะให้คนมาซื้อของเลยเนี่ยไม่ได้นะ คุณต้องดันเลยค่ะวันหนึ่งอ่ะโพสต์ไปให้มันยาวพอสมควรเพราะว่าก่อนที่ลูกค้าจะซื้อของที่ไม่ใช่เพื่อน ก่อนที่เขาจะมาซื้อของเขาต้องดูก่อนว่าประวัติของคุณน่ะ คุณขายมานานหรือยังคุณมีสินค้าจริงหรือเปล่า แล้วก็ให้คุณนะคะรีวิวเป็นเทปวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดก็ได้การไลฟ์สดครั้งแรกไม่จำเป็นต้องมีคนดู ไม่จำเป็นต้องมีคนดูพี่ปิ๊กบอกเลย เราพูดกับตัวเองนะพูดคนเดียวก็ได้ แต่เป็นการ present สินค้าหรือถ้าเกิดคุณไม่กล้าที่จะไลฟ์สดคุณก็อัดเป็นวิดีโอแล้วก็มาย้อนดูตัวเอง เสียงทุ้มไปไหมเสียงเบาไปไหม นะเสียงเป็นยังไงหรือเวลาที่เรารีวิวหยิบจับเสื้อผ้า แบบนี้ไม่สวยท่านี้ไม่สวยแบบนี้ไม่สวยให้เราแบบปรับ แล้วก็มาย้อนดูคลิปนี้ต้องเก็บไว้เพราะว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของเราเราต้องเก็บไว้แล้วก็ค่อยมาย้อนดูทีหลังเวลาที่เราไลฟ์สดแล้วเราไม่เก้อไม่เขินมาดูซิว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเนี้ยกว่าเราจะมาถึงตรงเนี้ยเรากลับไปดูซิว่าเออ คำพูดเลยอะไรเอ่ยของเราเนี่ยมันดีขึ้นหรือว่ามันมันแย่ลงยังไงอะไรเงี้ยนะคะอีกหนึ่ง นะคะอีกหนึ่งเลยคือ นะคะการที่นะเรา รีวิวสินค้านำเสนอนะคะบางคนบอกว่าเราพูดไม่เป็นเนาะ ประดุจดังธรรมชาติอะคุณ นะธรรมชาติจะบอกคุณเองว่าตัวนี้ผ้าคัตตอน ตัวนี้ผ้าชีฟองตัวนี้ผ้าลินินถ้าเกิดคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้ชนิดผ้าอีก ให้คุณไปเปิดดูเดี๋ยวนี้ความรู้องค์ความรู้ต่างๆอากูรู้หมดลองไป search ดูเนื้อผ้าชนิดนี้มันจะเป็นแบบไหนลินินเป็นยังไง cotton เป็นยังไงชีฟองเป็นยังไงลองไปดู แล้วก็ดูให้มันใกล้เคียงว่าเออมันเป็นแบบนี้ความรู้ มีทุกที่อยู่ที่เราจะเรียนรู้คุณจะรอให้คนเข้ามาป้อนคุณทุกอย่างรอให้เข้ามาแนะนำรอให้เข้ามาจิ้มมือเราเขียนกอไก่กอกาเหมือนเด็กคงเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กก็แนะนำนำเสนอได้ในสิ่งที่ปิ๊กเคยทำมาว่าเราเคยทำแบบนี้แล้วเราประสบความสำเร็จเราทำได้มีคนซื้อนะ จนตอนนี้นะมีโกดังนะแปดสาขาทั่วประเทศแล้วก็มีเอาท์เล็ตอีกนะคะทั้งหมดหกสาขาทั่วประเทศตอนนี้นะสิ่งที่เราเจอมาเรากล้าพูดเราพูดได้เพราะเราทำมาแล้วเราไม่ได้เอาหลักทฤษฎีที่ไม่ได้ปฏิบัติจริงมาพูดมาสอนกัน นะคะ เสร็จแล้วให้คุณบันทึกวิดีโอตัวนั้นเอาไว้ปักหมุดไว้เลยอยู่ข้างบนสุด ถ้าคลิปไหนที่คุณคิดว่ามันเจ๋งแล้วให้ปักหมุดไว้ข้างบนเลย เพื่อเกิดการตอบสนองกับลูกค้า ลูกค้าเข้ามาลูกค้าจะรู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นเจ้าของเพจ นะคะ แล้วก็ทุกคลิปนะคะ ทุกคลิปหลังการขายบอกลูกค้าเลยว่าโทษนะคะลูกค้านะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาดูแวะเยี่ยมชมที่เพจนะคะ ฝากรูปหัวใจสักดวงหนึ่งใต้โพสต์ก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้า สนใจชอบใจหรือว่าอยากได้ไซส์ไหนนะสอบถามได้ที่ inbox นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ท้ายไลฟ์ท้ายคลิปวิดีโอของเรา นะคะ แล้วก็นี่แหละปักหมุดไว้ แล้วก็เอาตัวนี้แหละที่เราโพสต์ทุกวันเนี่ย เอาสักโพสต์หนึ่งที่แบบเจ๋งๆเลยที่คิดว่าคนต้อง ฟังคนอ่านเม้นแรกแล้วต้องโดนต้องใช่ หรือว่าแจก นะคะ หรือว่าตัวแรกราคานี้ตัวที่สองราคานี้นะคะ แล้วก็โพสต์ให้มันสวยนะ รูปต้องสวยจูงใจด้วยนะ แล้วก็ดันโพสต์นั้นน่ะให้เป็นหัว ให้เป็นหัวกะทิของคุณ ก็คือโพสต์ไหนที่คิดว่าสวยที่สุดเจ๋งที่สุดและ เจ๋งที่สุดที่เท่าที่มนุษย์ อย่างคุณจะทำได้อะนะเอามันแบบเจ๋งอะคุณก็เจ๋งแล้วอันนี้เจ๋งแล้วสำหรับฉันเนี่ยโพสต์เนี้ย คุณก็ดันตัวเองไปอยู่ในกลุ่ม คุณอยู่ขอนแก่นคุณพยายามเอาใกล้เคียงก่อน ก็เอาไปขอนแก่นเอยอุดรเอยพยายามเอาไปให้อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ หรือกลุ่มไหนก็ได้ ทุกวันทำทุกวัน ทุกวันสม่ำเสมอประดุจดังคุณต้องกินข้าวอาบน้ำแปรงฟัน ทุกวันและทำแบบนี้ทุกวัน ในระยะเวลาหนึ่งเดือน คุณต้องขายได้ แต่กี่ตัวแค่นั้นเอง แล้วคนจะเริ่มรู้จักคุณเรื่อยๆ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะปล่อยเวลาให้มันผ่านเลยไป ไม่มีเหตุผลอะไรที่ ในวันนี้ที่เราสามารถจะทำได้แล้วเราไม่ทำ ทำไป ทำควบคู่ไปก็ได้ ตอนนี้คุณอาจจะทำงานประจำอยู่ คุณค่อยมาทำควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้อีก เพราะฉะนั้นพี่ปิ๊กก็เลยอยากจะบอกทุกคนที่นะคะที่ติดตามพี่ปิ๊กทุกคนที่กำลังเริ่มอยากจะเริ่ม แล้วก็ใช้คำว่า อายไม่กล้าพูด พูดไม่เป็น พี่ปิ๊กอยากให้พวกคุณลบคำพูดเหล่านี้ออกไปซะ อย่าเอามาใช้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอาย คุณไม่กล้าพูด พูดไม่เป็น ให้คุณเอาคนที่คุณรักที่สุดมาตั้ง นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ คนเหล่านี้ที่คุณรับผิดชอบดูอยู่ ลูกของเรา พ่อแม่ของเรา กับชีวิตที่เขาเป็นอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณต้องการ แต่ถ้าเกิดคุณกล้าที่จะทำ ถ้าเกิดคุณกล้าทำ ถ้าเกิดคุณขายได้ อนาคตคุณมี คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจร้านค้าออนไลน์เดือนหนึ่งได้เงินทองมากมาย แล้วคุณสามารถที่จะมาซื้อความสะดวกสบาย ซื้อความสุข ซื้อสิ่งเหล่านี้ให้กับคนที่คุณรักได้ คุณจะไม่มีข้อแม้ที่จะปฏิเสธไม่กล้าทำ ไม่กล้าพูด แล้วก็ถ้าเกิดสักวันหนึ่งคุณมีคนที่คุณรักที่สุดมาปรึกษา เหมือนอย่างเพื่อนเหมือนอย่างน้องเนี่ยมาปรึกษาคุณ เออเนี่ยอยากจะขายของนะไม่กล้าไลฟ์เลย คำแรกเลยที่คุณจะพูดกลับไปโดยที่ไม่มีข้อแม้เลยทำไปเถอะทำทำไปลองดู ถ้าเกิดเป็นคนที่คุณรักมาถามนะ อ่ะแล้วก็ให้ย้อนกลับมาตัวเองสิทำไปเถอะทำไปดีกว่าอยู่เปล่าๆสิ่งเหล่านี้ มันก็จะกลายเป็นเอฟเฟกต์กลับมาหาเรานะแล้วคุณก็จะบอกว่าเออใช่ แล้วมันมีเหตุผลอะไรมีกฎข้อไหนของ Facebook ห้ามคนพูดไม่เก่งขายของ มีกฎไหนของ Google ของ YouTube ห้ามคนพูดไม่เป็นติดขัดไม่รู้เนื้องานไม่มีประสบการณ์ขายขายครั้งแรกห้ามมาลงขายไม่มี ไม่มีกฎข้อใดเลย แต่คุณอย่าตั้งกฎให้กับตัวเองว่าไม่กล้าพูดไม่เป็น นะคะไม่มีอะไร คือ สิ่งที่ปิ๊กจะพูดทั้งหมดก็คือไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้แต่สิ่งที่คุณทำไม่ได้ก็คือเอาชนะใจตัวเอง เพื่อที่จะกล้าทำสิ่งที่เราอยากจะทำ บางคนรักมากรักมากชื่นชอบผ้ามือสองมากแต่ก็เอาสิ่งเหล่านี้เข้ามา เพื่อที่จะ ดึงตัวเองไม่ให้ไปสู่ สิ่งที่มันควรจะเป็น บางคนแบบขายของอาจจะขายออฟไลน์นะคะก็เช้ามาก็ไปขายของปกติอยู่ดีจะไม่ให้กระเด็นมาขายออนไลน์ จะมาพูดนั่งพูดเหมือนพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กพูดทุกวันอะความเคยชินไง ความเคยชินที่เราพูดทุกวัน ทุกคนมีครั้งแรกพี่ปิ๊กก็มีครั้งแรกพอเราพูดชินทุกวันเราพอเราอยู่ต่อหน้ากล้องเราก็พูดได้พูดได้หมด นะคะเพราะว่าอันนี้คือความคุ้นชินแล้วก่อนเนี้ยที่มันจะชินล่ะมันต้องมีครั้งแรกไหมเอาแค่นี้พอ มันก็ต้องมีครั้งแรก แล้วก็มีครั้งต่อๆไป นะคะพี่ปิ๊กเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มขายออนไลน์ นะมันอาจจะเป็นหลักที่ คิดง่ายๆใครก็คิดเป็นแต่บางคนที่เขาตันจริงๆเขาก็คิดไม่ออก นะแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าฉลาดแล้วฉันรู้แค่นี้ไม่ต้องมาบอกหรอกก็ปล่อยผ่านคลิปนี้ไป พี่ปิ๊กก็ไม่ได้มา ขอร้องให้ใครมานั่งฟังแต่สิ่งที่ปิ๊กพูดเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะ รู้สึกว่าเออฉันไม่กล้าพูดฉันไม่กล้าขายฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะไปเริ่มต้นใหม่อาจจะไลฟ์ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็มาย้อนดูแล้วก็ไปปรับใช้ไลฟ์ครั้งแรกอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งไลฟ์ครั้งแรกอาจจะพูดเสียงหนักไปทุ้มไปอย่าลบคลิป เอาตัวนี้มาย้อนกลับมาดูทุกวันนะคะแล้วมาแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองนะคะพี่ปิ๊กเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ติดตามเพจโกดังบ้านpikทุกสาขาสำหรับคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ติดตามพี่ปิ๊กนะคะแล้วก็หวังเหลือเกินว่าลูกค้าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยโอเคนะคะ